รายการค้าวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม จ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์เป็นเงินสด โดยบันทึกรายการที่เมนูลงรายวันดังนี้ จ่ายค่าน้ำประปาได้รับใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงินเลขที่ หนึ่งสองแปดเจ็ด เป็นเงิน สองพันหนึ่งร้อย บาท บวกภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จ่ายค่าไฟฟ้าได้รับใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงินเลขที่ แปดเก้าแปดสอง เป็นเงิน สามพันหนึ่งร้อย บาท บวกภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จ่ายค่าโทรศัพท์ได้รับใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงินเลขที่ สามแปดเก้าสี่ เป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาท บวกภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ บันทึกรายการค้าโดยไปที่ระบบบัญชีแยกประเภทนะคะ หลังจากนั้นกดปุ่ม Workflow ค่ะ เลือกลงรายวันค่ะ สมุดรายวัน พี ซี นะคะ สมุดเงินสดจ่ายค่ะ กดโอเคค่ะ หลังจากนั้นกดปุ่ม เอฟ สาม เพิ่มค่ะ วันที่นะคะ ลงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมค่ะ รายละเอียดนะคะ จ่ายค่าน้ำประ จ่ายค่าน้ำประปา จ่ายค่าไฟฟ้า จ่ายค่าโทรศัพท์ค่ะ ที่รหัสบัญชีนะคะ กด เอฟ เจ็ด ลิงก์ค่ะ หลังจากนั้นกด เอฟ สาม เพิ่มค่ะ จ่ายค่าน้ำประปาเลือกเป็น พี ไอ เอ็น วี Product ค่ะ กดเลือกค่ะ ประเภทเอกสารใส่จุดกด Enter ค่ะ เลือก บี อาร์ ค่ะ เลขที่อ้างอิงนะคะ เป็น หนึ่งสองแปดเจ็ด ค่ะ เจ้าหนี้นะคะ ไม่ได้ใส่จุดกด Enter ค่ะ เลือก เอส ศูนย์ห้า ค่ะ เจ้าหนี้สาธารณูปโภคค่ะ ยอดเงินก่อนแวตนะคะ เป็น สองพันหนึ่งร้อย ค่ะ ประเภทนะคะ ใส่จุดค่ะ เลือกประเภทที่หนึ่งนะคะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หลังจากนั้นกด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ แล้วก็กดเพิ่มค่ะ จ่ายค่าไฟฟ้านะคะ เลือก พี ไอ เอ็น วี Product เหมือนกันค่ะ ประเภทเอกสาร เลือก บี อาร์ ค่ะ เลขที่อ้างอิงจากโจทย์ให้มานะคะเป็น แปดเก้าแปดสอง ค่ะ เจ้าหนี้นะคะ เป็น เอส ศูนย์ห้า เหมือนกันค่ะ ยอดเงินก่อนแวตนะคะเป็น สามพันหนึ่งร้อย ค่ะ ประเภทนะคะเป็นประเภทที่หนึ่งค่ะ หลังจากนั้นกด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ แล้วก็กดเพิ่มค่ะ จ่ายค่าโทรศัพท์นะคะจะเป็น พี ไอ เอ็น วี ซี Service ค่ะ กดเลือกค่ะ ประเภทเอกสารนะคะ ใส่จุดกด Enter ค่ะ เลือก บี ยู ค่ะ เลขที่อ้างอิงนะคะ จากโจทย์ให้มาเป็น สามแปดเก้าสี่ ค่ะ เจ้าหนี้นะคะ ใส่จุดกด Enter ค่ะ เลือก เอส ศูนย์ห้า เหมือนกันค่ะ เจ้าหนี้สาธารณูปโภคค่ะ ยอดเงินก่อนแวตนะคะ จะเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ ประเภทนะคะ เป็นประเภทที่หนึ่งค่ะ เสร็จแล้วใส่ ขอโทษค่ะ เสร็จแล้วกด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ หลังจากนั้นกดซ้ำหน้าลิงก์ค่ะ รายการเราจะไม่บันทึกแบบนี้นะคะ อันที่หนึ่งเอาเป็นค่าน้ำประปาค่ะ น้ำประปา เป็น สองพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ ต่อมานะคะ ค่าโทรศัพท์ค่ะ ค่าโทรศัพท์ ขอโทษค่ะ ค่าไฟฟ้าก่อนค่ะ สามพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ ต่อมานะคะ ค่าโทรศัพท์ค่ะ เป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ ต่อมาเป็นภาษีซื้อนะคะ ภาษีซื้อนะคะสามค่าเอาค่าน้ำประปาค่าไฟฟ้าค่าโทรศัพท์รวมกันนะคะ แล้วก็คูณเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะคะ ได้สี่ร้อยสี่สิบแปดค่ะ ช่องสุดท้ายนะคะ เป็นเงินสดค่ะ ไม่เอาลบนะคะ กด เอฟ สอง ค่ะ สมดุลค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตรวจสอบความถูกต้องค่ะ ถ้าถูกแล้วกด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ เสร็จแล้วกด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ นี่คือก็จบการบันทึกรายการวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมเพียงแค่นี้ค่ะ